กินได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เอออากาศอย่างนี้ ก็น่าจะตบมือให้อากาศอย่างนี้นะครับ อากาศสบายๆนะครับ ขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้มาร่วมสนุกมาร่วมทำบุญกับทางวัดแจ้งสว่างวัดกลางของเราวันนี้นะครับ ท่านมีความประสงค์มีจิตจำนงที่จะทำบุญเรียนเชิญด้านหน้ากองอำนวยการเลยนะครับกองอำนวยการหน้าวัดเลยนะครับ ทำบุญกับ ที่หน้ากองอำนวยการกับทางวัดของเราและก็มาทำบุญมาร่วมสนุกร่วมลุ้นกับมัจฉาพาโชคของเรา นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่ใต้ต้นพิกุลข้างหน้าเสร็จแล้วก็เดินตรงมายังศาลครูประกรรม นะครับแล้วก็มา หันหน้าเข้า หันหน้าเข้า กองอำนวยการของ มัจฉาพาโชค แล้วก็เล็งหมายเลข เล็งหมายเลขรางวัล เอาเอาเล็งรางวัลใหญ่ๆเลย แล้วก็นึกอธิษฐานตักขึ้นมาขอให้เป็นของฉันนะ หมายเลขห้าเก้าตู้เย็นหนึ่งเครื่องตู้เย็น ใช้เสียบไฟฟ้าแล้วก็จะเย็น เชิญครับพี่น้องมานั่งตรงนี้เลยนะครับนี่ นั่งตรงนี้ซื้อยี่สิบบาทแล้วก็มานั่งตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงศาลพระผู้ประกอบโอ้เย็นจริงๆผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย อากาศอย่างนี้ก็ ก็ชื่นใจหน่อยนะครับทั้งคนทั้งช้างทั้งพี่น้องนะครับ
เช็คเช็ค
สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็ คือเจ้าภาพ เจ้าภาพโรงทานทุกคณะทุกเจ้าภาพ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ขอขอบคุณมากนะครับ
ในส่วนของกำหนดการการจัดการประเพณีบวชนาคช้างประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดแจ้งสว่าง ตำบลกะโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะครับขออนุญาตนำเรียนกำหนดการให้ทุกท่านทราบ โดยสังเขปนะครับเวลา สิบสามนาฬิกา จะเป็นพิธีแห่นาคนะครับ ในส่วนของกำหนดการเวลานี้นะครับนาคและญาติขบวนแห่นาคทุกขบวนพร้อมกันณบริเวณ แนวด้านข้างวัดแจ้งสว่าง หัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติที่จะขึ้นนั่งช้าง พร้อมกันณ จุดพักนะครับจะเป็นจุดรับรองนะเพื่อที่จะ นำท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ทางเจ้าหน้าที่ได้เรียนเชิญไว้ ขึ้น ขบวน ขึ้นช้างเพื่อร่วมขบวนในการประกอบพิธีแห่นาคนะครับซึ่งวันนี้ ทางวัดแจ้งสว่าง ได้รับเกียรติจากท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลพร้อมทั้งท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็หน่วยงานราชการได้ ให้เกียรติมาร่วมในการประกอบพิธีแห่นาคในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะ เคลื่อนขบวนนะครับ ไปที่ วังทะลุนะครับจะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีบวชหน้าช้างและพิธีเซ่นไหว้ศาลปู่ตาณวังทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง เวลานี้นะครับยังเหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีนะครับก่อนที่ท่านประธานในพิธีท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ได้เรียนเชิญไว้ ที่ได้ให้เกียรติมาในการร่วมขบวนแห่นาคช้างนะครับ ก็จะได้ เวลาในการประกอบพิธีขออนุญาตนำเรียนขั้นตอนนะครับในส่วนของแผนผังขบวนแห่นาค ในงานประเพณีบวชนาคช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่ง กระบวนผังนะครับขบวนที่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็นป้ายชื่องานประเพณีบวชนาคช้างประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ลำดับที่สองจะเป็นป้ายหน่วยงานที่สนับสนุนงานกิจกรรมนะครับ ผู้ถือป้าย แต่งกายชุดผ้าไหมพื้นเมืองนะครับตัวแทนจากโรงเรียนปราสาทวิทยาคารนะครับ ลำดับที่สามจะเป็นวงโยธวาทิตบรรเลงนำขบวนนะครับจำนวนสามสิบคนนะครับจากโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ลำดับที่สี่จะเป็นพญาคชสารหนึ่งเชือกนะครับแต่งกายแต่งองค์ทรงเครื่อง แต่งกายสง่างามจำนวนหนึ่งเชือกนะจะเป็น เชือกนำนะครับเป็นช้างเชือกนำขบวน ส่วนขบวนที่สองจะเป็นขบวนป้ายพระบารมีคุ้มเกล้าชาวประชานะครับซึ่ง อาจจะเป็นการสื่อถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ อาจจะมีผู้ถือป้าย คู่ชายหญิงหนึ่งคู่แต่งกายชุดผ้าไหมพื้นเมืองนะครับตัวแทนจากโรงเรียนช้างบุญวิทยา ลำดับที่สามจะเป็นผู้ร่วมขบวนแต่งกายชุดจิตอาสาพระราชทานถือธงเฉลิมพระเกียรตินะครับจำนวนสามสิบท่านนะครับ ผู้รับผิดชอบคือในส่วนของตำบลกระโพ ลำดับที่สี่ช้างงานะครับช้างงาสองเชือกนะครับประดับธงและ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับนี่ซึ่งเป็นขบวนในการจัดผังขบวนที่สองนะครับ ส่วนขบวนที่สามนะครับจะเป็นป้ายการยก ระดับสู่สากลบนวิถีความเป็นไทยแสดงถึงความเป็นชาติการยกระดับงานสู่สากลนะครับจะมีผู้ถือป้ายคู่ชายหญิงหนึ่งคู่แต่งกายชุดผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์ จากโรงเรียนช้างบุญวิทยานะครับ ลำดับที่สามจะเป็นผู้ร่วมขบวนแต่งกายชุดประจำชาติอาเซียนถือธงชาติอาเซียนจำนวนยี่สิบคนนะครับจากโรงเรียน วีรวัฒน์โยธิน ลำดับที่สี่จะเป็นขบวนช้างน้อยแฟนซีนะครับจะแต่งกายชุดแฟนซีเป็นช้างน้อยตัวเล็กๆนะครับเชือกเล็กๆจำนวน จำนวนสิบสองเชือกนะครับแต่งกายสวยงามชุดแฟนตาซีนะครับ และลำดับที่ห้า ขบวนนี้จะเป็นขบวนของ ขบวนช้างของแขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการจำนวนสิบห้าเชือกนะครับ ซึ่งจะนำขบวนโดยท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับพร้อมทั้ง ท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับในส่วนผังขบวน หัวหน้าส่วนราชการนะครับจะประกอบไปด้วยท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมทั้งนายกเหล่ากาชาดนะครับ จะนำเชือกช้างเชือกที่หนึ่งนะครับจากนั้นก็จะเป็นเชือกที่สอง ท่านประสบเรียงเงินนะครับหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเป็นตัวแทนของท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเชือกที่สามจะประกอบท่านพลตรีสาธิตเกิดโภคนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้านะครับเชือกที่สี่ ท่าน อดล ภูนานอกนะครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดรัตนบุรีและภรรยาเชือกที่ห้าท่านทรงลักษณ์วรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชือกที่หกพันตำรวจเอกชวานอุทัยพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์เชือกที่เจ็ด ท่านกนิกาเจริญพันธ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เชือกที่แปด ท่านณัฐมนต์สิริวัฒนวานิชรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เชือกที่เก้าท่านวีรชัยประเสริฐโสหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุรินทร์และภรรยา ที่สิบนางสาววัฒนาใจพนาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์และท่านสุดใจสะอาดยิ่งประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์เชือกที่สิบเอ็ดท่านรองรัฐจงบุษานายอำเภอท่าตูมเชือกที่สิบสอง ท่านทวี ท่านทวีสิทธิ์มั่นจิตผู้อำนวยการสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง และท่านคเชนชัยแพงจันทร์ ผู้แทนพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์เชือกที่สิบสาม ท่านชนมณี จารุธนิตกุลนายกเทศมนตรีตำบลท่าตูม คุณกรชนกนับถือดี รองท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์เชือกที่สิบสี่ คุณสมธิดาจากเกรงประชาสัมพันธ์สุรินทร์ นางสาว ปาออนรัตน์ปิ่นเมืองมิสแกรนด์สุรินทร์นะครับเชือกที่สิบสี่นี้ให้เกียรติ มาร่วมในขบวนด้วยนะครับหรือว่าน้องเกมนะครับมิสแกรนด์สุรินทร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเชือกที่สิบห้า ท่านสมทรงเผือกผลผู้อำนวยการสถานีสถานีวิทยุ แห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะครับและท่านวิลาวันแสนจันทร์สถิติจังหวัดสุรินทร์ เชือกที่สิบหกจะเป็นตัวแทนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มิสรุ จินาน ลาซิกนะครับแล้วก็มิสเตอร์ อูเว่ลาซิกนะครับสองท่านเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับแล้วก็เชือกที่สิบเจ็ดนะครับจะเป็นท่านสุภชัยนะครับคชชานาจักรนะครับและท่านสุริยาร่วมพัฒนานะครับ ที่ท่านอาจจะส่งตัวแทนนะครับมาร่วมในขบวนนะครับซึ่งเป็นกระบวน แห่นาคช้างนะครับในขบวนของหัวหน้าส่วนราชการขบวนที่สี่นะครับจะเป็นขบวนในการถือตะกร้านุ่งผ้าไหมไปงานบุญนะครับแสดงถึงวิถีชาวพุทธ ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับจะมีผู้ถือป้ายชายหญิงหนึ่งคู่แต่งกายชุดผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์จากจากโรงเรียนช้างบุญวิทยา ผู้ร่วมขบวนแต่งกายชุดผ้าไหมสีงาช้างนะครับผ้าถุงสบายโฮลสวมเครื่องประดับประเกือมสุรินทร์นะครับแล้วก็ถือตะกร้าจำนวนสามสิบคน เป็นคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุรินทร์ครับในการร่วมขบวน สามสิบท่าน สี่จะเป็นช้างงาสองเชือกนะครับแต่งกายชุดผ้าไทยนะครับ ลำดับที่ห้าคนถือตวงนะครับตวงหรือว่าธงนะครับภาษาไทยเรียกว่าธงจำนวนยี่สิบผืนจากโรงเรียนช้างบุญวิทยานะครับ และขบวนสุดท้ายนะครับเป็นขบวนที่ห้าขบวนที่จะเป็นขบวนนาคนะครับญาติของคุณพ่อนาคแม่นาคแล้วก็ ญาติญาติของผู้บวชนะครับจะได้ร่วมขบวนเป็นขบวนปิดท้ายนะครับจะเป็นป้ายวิถีชาวพุทธสืบพระศาสนางานบวชนาคช้างสื่อถึงวิถีชีวิตและการบวชนาคช้างนะครับจะมี คู่ถือป้ายคู่ชายหญิงหนึ่งคู่แต่งกายชุดผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะครับจากโรงเรียนช้างบุญวิทยา นางรำกลองยาวจำนวนสามสิบท่านนะครับจากโรงเรียนช้างบุญวิทยาคณะมโหรีกันตรึม พื้นบ้านจำนวนสิบห้าท่านนะครับจากสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ และ ลำดับที่ห้าจะเป็นช้างแห่นาคนะครับตามจำนวนนาคนาคสิบห้านาคนะครับ แล้วก็ผู้ ช้างของพ่อนาคแม่นาคและญาติญาตินะครับแล้วก็ลำดับที่เจ็ดจะเป็นช้างร่วมขบวนนะครับจำนวนรวมยี่สิบเชือกนะครับรวมๆแล้วเกือบห้าสิบเชือกนะครับวันนี้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญนะครับช่วงนี้ เวลา สิบสามนาฬิกา สองนาทีนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงยังบริเวณพื้นที่รับรองเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะจัดท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ขึ้นนั่งช้างตามลำดับที่กระผมได้นำเรียนไปเมื่อเบื้องต้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็จะได้จัดขบวนตามลำดับที่กระผมได้นำเรียนให้ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านนักท่องเที่ยวท่านพุทธศาสนิกชนคุณพ่อนาคแม่นาคทุกท่านนะครับจะได้ร่วมขบวนอันยิ่งใหญ่นะครับ เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วน ที่ด้านบน พื้นที่รับรองบนศาลาการเปรียญนะครับจะได้ลงทะเบียนแล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านได้ประกอบพิธีในการร่วมแห่ขบวนหน้าช้างนะครับด้านบนศาลาเลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ เชิญท่านขึ้นด้านบนเลยนะครับจะได้ลงทะเบียนแล้วก็จะได้จัดลำดับในการนั่งช้างแต่ละเชือกนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ในนามวัดแจ้งสว่างนะครับท่านพุทธศาสนิกชน ชาวตำบล กระโพแล้วก็ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับถือว่างานนี้เป็นการยกระดับ ยกระดับ สู่สากลนะครับเป็นขบวนแห่นาคช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าจำนวนช้างที่ร่วมขบวน ในการแห่นาคในวันนี้มีทั้งสิ้นประมาณห้าสิบเชือกเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็จะมีขบวน ช้างแฟนซีเป็นน้องช้างตัวน้อยๆนะครับ ได้แต่งชุดสวยงามเป็นชุดแฟนตาซีตอนนี้เป็นขวัญใจของเด็กๆไปแล้วนะครับ ตรงนี้ น้องๆช้างนะครับได้เป็นขวัญใจเด็กๆไปแล้วตอนนี้นะครับจำนวน จำนวนสิบสองเชือกนะครับ ไม่ทราบว่าเมื่อกี้เห็นเชือกชื่อว่าน้อง น้องอะไรนะ น้องพลอยนะครับเมื่อสักครู่นี้น้องพลอย ชาติช้าง แฟนซีนะครับเป็น เป็นลูกช้างตัวน้อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของท่านนักข่าวนะครับวันนี้ จะมีการ เขาเรียกว่าถ่ายทอดสดนะครับเป็นการไลฟ์สดนะสตรีมมิ่ง นะจาก ในส่วนของหน่วยงานเอกชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับเป็นการเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับกับงานบุญ การแห่หน้าช้างนะครับประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับณ วัดแจ้งสว่างตำบลกะโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทางช่วงนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ทยอยเดินทางมาถึงแล้วบางส่วนนะครับเมื่อความพร้อมปรากฏขึ้นทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดกระบวน นะครับในส่วนของท่านประธานในพิธีท่านหัวหน้าส่วนแล้วก็จัดกระบวน ขบวนต่างๆที่กระผมได้นำเรียนข้างต้นนะครับเป็นการสื่อถึง วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวอำเภอ ท่าตูมของชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับหลายที่หลายแห่งช่วงนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลงานบุญบวชนะครับ บางอำเภออย่างเช่นอำเภอสังขะนะครับทางบ้านโคกไซ บ้านศาลาฝั่งนู้นก็จะมีการเลี้ยงช้างเช่นเดียวกัน เมื่อวานที่ผ่านมาก็จะมีพิธีแห่หน้าช้างเหมือนกันนะครับอุปสมบทหมู่นะครับจากบ้านโคกไซบ้านศาลานะครับเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นงานใหญ่เช่นเดียวกันนะครับเป็นงานที่ถือว่าเป็นระดับสากล มีมิสแกรนด์สุรินทร์สองพันยี่สิบสองนะครับ เรียกว่าน้องเกมนะครับน้องเกม นะได้นำนะเขาเรียกว่าชุดแต่งกายซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนะไปโชว์ที่เวทีนะครับเวทีประกวดมิสแกรนด์นะครับเป็นชุดช้างนะครับชุดช้างนะชาวกูยอาเจียงนะครับไป แสดงนะครับที่เวทีมิสแกรนด์ในการในการประกวดที่ผ่านมานะครับเป็นที่ฮือฮานะครับ วันนี้ก็ได้ให้เกียรตินะครับมาร่วม การในพิธีแห่นาคช้างด้วยเช่นกันนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขอความกรุณาท่านเจ้าของรถ ที่จอดเทียบอยู่ ที่จอดเทียบอยู่ข้างเกยขึ้นช้างนะครับขออนุญาตท่านให้ขยับรถสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนั้นจะใช้พื้นที่ในการนำช้างเข้ามาเทียบนะครับถ้ารถท่านจอดอยู่ทางในส่วนของเกยขึ้นช้างขออนุญาตท่านได้เคลื่อนรถสักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ไปยังท่าน หัวหน้าฝ่ายจราจรนะครับอปพรได้อำนวยความสะดวกนะครับขออนุญาตเชิญรถที่จอดเทียบอยู่ข้างเกยได้เคลื่อนรถนะให้ได้พ้นพื้นที่ในการนำช้างเข้าไปเทียบนะครับเกรงจะไม่สะดวกนะครับแล้วก็เกรงจะเกิดอันตรายทั้งคนและก็ทั้งช้างนะครับขอความกรุณานะท่านที่จอดแล้วนะครับขออนุญาต เชิญท่านได้ขยับรถนิดหนึ่งนะครับขอความกรุณาร่วมมือกัน จะได้อำนวยความสะดวกนะครับให้ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะวันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในขบวนแห่ของเราด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนิดหนึ่งนะครับ นะท่านใดที่มีน้ำก็อาแจกโรงทาน โรงทานก็หลายโรงนะครับได้รับการสนับสนุนจากท่านพุทธศาสนิกชน ชาวชุมชนในเขตบริการของวัดแจ้งสว่างนะครับหลวงพ่อท่านพระอาจารย์ท่านได้ขอความอนุเคราะห์ มีโรงทานในส่วนของน้ำดื่มน้ำเย็นนะครับให้ความสะดวกแก่ท่านผู้ร่วมพิธี แล้วก็น้ำครับในการฉีดหลอดยัง <laughs> ดับความร้อนให้แก่ ดับความร้อนให้แก่ขบวนช้างนะครับที่มารอในการร่วมพิธีนะครับจำนวนห้าสิบเชือก